สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคก็สิพามาตามปู่ 72 หรือปู่หมากแข้งใหญ่เนาะครับ ถ้าตามแนวทางของปู่นี่บ่เคยพลาดเนาะครับ
ครับผม
พี่น้องก็ไปพิจารณาเอานะครับเนาะ เสนอเป็นแนวทาง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ ผู้ใดมักตัวใด
ต้องติดสองตัว
ชอบตัวใดก็คอมเมนต์เป็นแนวทางให้เด้อครับ
สูตรสองสูตรสามปู
ครับ พาเบิ่งคลิปเด้อครับ
ไป
แล้วสูตรสองนี่
คือสูตรสองออกมาเพื่อมันได้บนได้ล่าง
ครับ
ถ้าจับสูตรสองพลาดมันก็อาจได้แต่บนหรืออาจจะได้แต่ล่าง
ครับผม ครับ
นั่นล่ะ มันมีได้ล่างได้บน เน้นล่างเน้นบน
ครับ
ครับ เป็นกันนั้น อันนี้คือนี่ละ 6 7 7 กับ 8
ครับ
อันพยายาม
คือให้ติดสองตัวนี้มันบ่ปู
แม่น
ครับ
7 กับ 8 มองไว้
ครับ ต้องติดสองตัวนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ ปูบอกว่า 7 กับ 8 ครับงวดนี้ครับ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสามปู ครับ
แล้วสูตรนี้บอกแล้วเนี่ย
ครับ
ย้ายมาแล้ว เพราะว่า
เปลี่ยน
มันก็เปลี่ยนมันนั่น
ครับ
ล่างบน บนไปล่าง
ครับปู
ถ้าอาจจะเป็นได้ล่างทั้งบนล่ะ
ตัวนี้ล่างนี่ตัดไปแม่นบ่ปู
แม่น
โอ้ ครับ
พี่เฮายกมาพี่ละ
ยกมาเป็น
เพราะว่า
บน
แม่น เฮาลงมัน ลงมาในเบิด หามัน
ครับปู
แม่น
โอ้
คำนวณพันแล้ว อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ สามตัว สามตัวเนาะปูเนาะ
แม่น
760 กับ 650
แม่น
โอ้ ก็คืออยู่ในสูตร
นี่ตัวกัน แม่น
สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสามนะครับผม
ตัวนี้ก็คือกัน
ครับ ปูละ 6568
ได้คือกัน
เป็นไปได้บ่ปู
ได้คือกัน
เป็นไปได้
แม่น
โอ้ ปูกันไว้ 786
แม่น
786 ครับ ท่านผู้ชมแคปเอาด้วยครับผม
นี่ล่าง ล่าง ล่างล่างนี่
ครับ
เพราะว่าเฮาล่างนี่พยายามนี่ สองตัวมันใครบ่ทันหลุดเด้
ครับปู
งวดที่แล้วเนาะปู
ครับ
เห็นเด้อ เปรียบเทียบนี่ จุดนี้นี่ 92 นี่ มันจะเข้าอยู่ตลอดเด้ 92 วันนี้ก็ 30
ครับ
สองจุดนี่ มันสิมีอยู่ตลอด
ครับผม
ถ้ามันหันมันลด ลดยังนี่ นี่ 5 กับ 9 มันประกอบบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ถูกมื้อ แต่ว่ามันก็ยังติดอยู่ 9 กับ 5 ยังมีอยู่นะ
ครับ มีทั้งบนและล่างปู
เออ อาจเกี่ยวมันจะเป็น 9 5 9 ประมาณ เออ
ครับผม
คืองวดผ่านมันบ่ลดจักเทื่อ
ครับ
งวดนี้ก็ 78 มองไว้ลด
ครับ
ได้ทั้งล่างทั้งบนนะเพราะมันถูกมือ
อืม
ก็เลยยกมานี้นี่
ครับ
78ก็มีได้นี่ตัวร่องนี่
ตัวร่อง
68
68เป็นตัวเด่น
แม่น
ครับปู
ตัวร่องบนนี้ตัวกันดอกตัวกันโคตรเจ็บ
ครับ 64 67แต่ว่าล่างนี่เน้นที่68นะปูเนาะ
แม่น68
68กับ78ตัวร่อง
แม่น
ครับผม
มันตัวกันดอกนี่มันนี่กันไว้
ครับ
กันไม่สุด
ครับผมสามตัวบน บนนี่760
แม่น
เน้นเลยบ่ปูหางนี่
ก็ซ้ำนิ่นล่ะนี่เพราะอันคือเขาจับศูนย์โจทย์ศูนย์มาใส่นี่
ครับ ครับ
6กระเด็น7กระเด็น
ครับ
5กระเด็น
อืม
คือ50 60 70อาจจะมีเห็นเขาเล่น
ครับ
นี่
อืม
นี่ศูนย์นะ
สองตัวเดี๋ยวปูเน้นตัวไหนสองตัวเน้น
นี่ไปห้าตัดทางเด้นี่เลย
ครับ
ตัดทางเอาเนี่ย
ตัด60 50แล้วไอ้ตัว70นี่เดี๋ยวปู
70ก็ได้กันไว้
อืมครับ59 69นี่
คือตัวกัน
ตัวกัน
แมนเพราะมันไม่สูตรสูตรหนึ่งไม่อีก
ครับ ครับผม แต่ว่าล่างชุดนี้ตัดมันมาปู
ตัด
ครับ
ผู้ใดอยากคุ้นไว้ก็ได้นี่เขายกมาเบิดละมีน้ำกันเบิดละ
อืม ครับ
แต่เขาประกอบมันทางเดินมันนั่น
อืม
ทางเดินบนมัน
ครับ
เด่นกว่าล่างกว่าเรียกส่วนมาก มันสิไปได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
เออล่างเทียบนเป็นล่างล่างเป็นบนเมื่อหันเก็ตมาเก็ตบนเก็ตล่าง
ครับ ครับ
คือห้าเออนี่ห้าเออเจ็ดเก้านี่เห็นบ่มันไปล่างไปบน
ครับ
มันก็เลยอันอ่านตกจับบ่ถูกก็ได้
ครับ
ถ้าตามห้องคำนวณเฮาว่าแบบนี้ล่ะ
ครับปู
หรืออาจตัวนี้มา
อืม
ล่างตัวนี้มาบนก็ได้
ครับ
คือนี่แหละประกอบเตรียมสูตรแล้วนี่มีแค่นี้
ครับ
ครับ
ถ้าผู้นั้นก็จับเอาถ้าวันที่27นั่นสิเนี่ยให้ตัวเดียว
จะเน้นให้ตัวเดียว
แม่วันที่27
27จะเน้นให้ตัวเดียว
ครับ
อืม
เดี๋ยวคู่เดียว
ครับผม
สิปล่อยแล้วมึงนะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ปล่อยของมันนี่ อย่างนี้ก็มีไอ้นี่ละเออเสียให้ตัวเดียวคู่เดียว
ครับ
วันที่27
อืม
มันก็สูตรมันหลายสูตร6 8มันก็มีทั้งบนทั้งล่างไปได้เบิด9กับ0
ครับ ปูมักตัวไหนครับงวดนี้ครับ
ก็หมวดวงนี่ล่ะ
วงเห็นมาครับผม
การทาเลนก็เน้นศูนย์ล่ะมักศูนย์อยู่เลย
ครับ
บนเด้
อืมบนนี่คือเน้นศูนย์หลักศูนย์
แม่น
ครับโอ้
มักบ่คือหมู่ดอก
58เป็นไปได้บ่ค่ะ
เปลี่ยนไปได้นะ
เพราะว่าอยู่ในนี่เด้
จับแล้วแต่เขาสิจับมา
ครับแต่ว่าปูจะเน้นนี่เนาะปูเนาะ
แม่น
คู่กันคือตามสูตรปูส่วนมากจะมา
เออนี่พยายามบังเอาด้วยนี่
อันนี้คือมาทั้งบน
ข้างล่าง
ล่างๆแต่ว่า
มันบ่ค่อยหลุดเด้
จะมา
นั่นเห็นบ่เนี่ย
จะมาเป็นคู่นี่ 03 30
เออ แม่นมันก็ออกประจำนี่ติดตัวนั้นนี่
อืม
แล้วก็
92 เออมันเป็นล่าง
92 อืม
อืม
อะนะ ถ้ามันบ่ตรงมือมันก็ยังอยู่ปากหามันนะ
อืม
มันจะออกสูตรหนึ่งกับสูตรสามนำกันแม่นบ่
ครับ สูตรหนึ่งสูตรสาม
แม่นมันจะติดอยู่ตลอด
ครับ
หนึ่งกับสาม
ถ้าเฮาสุดสองประกอบได้ไม่ได้ทั้งหมดทั้งล่าง
อืมครับ
ครับคือ งวดที่แล้วนี่เนาะปูเนาะ
อันนี้ก็ได้ แมน
งวดที่แล้ว597
แมนได้บนได้ล่าง
แต่ว่าตัวนี้ผ่านมาเขากับตัวนี้ มีหลุดไปงวดนี้ ครับแต่ว่าที่ปูเน้นให้กับ79 97
อันนี้ 57อันนี้
อืม
279
ก็97ได้บนได้ล่าง
เนี่ยครับ
แล้วก็เป็น
อืม ครับงวดนี้ปูก็เล่นเน้นให้ได้ครับสูตรหนึ่งกับสูตรสาม นี่ครับปูขีดเส้นใต้ไว้ครับผม
นี่ทางเดินทางเดินเดี๋ยวพาเบิ่งทางเดิน
ครับ ครับ
ตามันงวดที่สามได้ ทางเดินที่เขาเขียนไว้มาเนี่ย
ครับ
อันนี้มันนั่น308
ครับ
308มันมีสองหมองบัดอันนี้ก็ 308มาหันเขาเลยมาเปรียบเทียบกันเขาเลยเอา597กับ297เขาเลยเอาจุดนี้
ครับ ครับ เนี่ย
ค่ะ
ถ้าประกอบสองตัวมันจะได้597คู่หนึ่ง
ครับ
แม่นค่ะ
เขาเขียนไว้297เขามาลงบัดเขาลืม
ครับ
ค่ะ
เลยเป็น279 นี่
279 <laughs>
คือว่าตัวนี้เขาว่าทางเดินมันคือ308เมื่อก่อนเขาบอกอยู่นี่ตัวนี้
ค่ะ
อืม
ครับ
เขาลงไปตัวนี้นี่แหละเอาลงออกจากตัวนี้นี่ทางเดินนี่
ครับ อืมครับผม
คือ 597กับ297เขาเรียกจุดหนึ่งบักหาเขาลงไปทาง
ครับ
เขาเลยบอกจับบักหาไปลักร้อยมาหั่นน่ะ
ครับ
ถ้าลงสองคู่นี่มันจะได้597ตรงๆถ้าเขาเบิ่งดีกับ297 นี่เขาเขียนไว้เลยถ้าไปลงบัดลง279
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วงวดนี้บันนี่งวดนี้ทางเดิน มันจะไปที่
ครับ
มา786ทางเดินนี่เนี่ย
786
ถ้า
อืม
ครับผม
ทางเดินถ้าตามทางเดินถ้ามันจะ
อืม
ค่ะ
เข้าอีกนะ นี่308นี่ทางเดินมันเนี่ยอันนี้597
เป็นไปได้ปะปู658
มันเป็นได้เบิด
658
แต่ว่าตามทางเดินมันถามมันบรถนี่มันจะเป็นเส้น
ครับ
คือ
นี่
ครับผม
นี่
ครับ
ค่ะ
308นี่มันเข้าตรงๆเด้
ครับ
มาหันมาเฮาไปเอาจุดนี้นี่จุดนี้บัก297จุดนี้เขาเบานี่
อืม ครับ
มันจุดนี้เป็น597 เออถ้าเฮาจุดนี้บัดจุดเดิมนี่มันเป็น786
ครับ ครับ
ค่ะ
หลังวันนี้เด้
อืม
ทางตามทางเดิน
ครับ
เขาก็เลยมาเขียนกันไว้นี่786เขียนกันเป็นตัวกัน
ครับผม
อืม
อืม
ถ้า ทางเดินมันเข้าสองงวดก็ย่านงวดที่สามย้ำรถ
ครับ
ก็เลยมากัดไว้อยู่ ไว้จักพันคูณพันไปจังซั่นนะ
ครับ
อืม
สามตัวมาคือมาตรงนะ
ครับ
นี่เรามาเขียน
หันมามาตรงเลยบ่ครับ
ก็ตามทางเดินมันตรงอยู่
อืม
แต่มันนี่เขาอันนี้มันไปคำนวณเลยซื่อ
ครับ
ครับ
ก็เน้นเน้นเน้นนี่เลยเนาะปูเนาะ
แมน
ครับผม อืม
คือตัวนี้กับตัวนี้ละ60กับ68สองคู่นี่
ครับ
นี่
อืม
น้ำมันกับกันรถ
ล่างชุดนี้คือตัดไปเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ ล่างมาเป็นชุดนี้ ล่างเน้นที่68 78เป็นตัวร่องครับ 64 77 67นี่ตกกันเนาะปูเนาะ
แมนตามสูตรว่า
ครับผม
บักเก็ตสามตัวหกกับสามตัวนี่
ครับ
เด่น
นี่แหละครับ แนวทางของปู่ 72 นะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ มักก็ตามเนาะครับ บ่มักก็ผ่าน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ